<laughs> ป๊ามามา อย่าทิ้งลูอิสไว้คนเดียวสิ <laughs> ลูอิสไม่เหลือใครแล้ว ไอจังก็ทิ้งลูอิสไปอีกคนหนึ่งแล้ว <laughs> ตอนนี้ลูอิสเหลือตัวคนเดียวแล้ว <laughs>
ลุยส์ พ่อกับแม่ของเธอฝากเธอไว้กับเรา ตามมาสิ ได้เวลาทำงานแล้ว
พ่อกับแม่เหรอ
ฮึม เลือดกรุ๊ปหายาก อายุ7 ขวบ สุขภาพแข็งแรงดีทุกอย่าง แต่หลังจากนี้เราจะทำให้เธอได้ทำงานทุกอย่างง่ายขึ้น
หลังจากเธอฟื้นขึ้นมา จะไม่มีเวลาพักสำหรับเธอแล้ว อาจจะยากไปสักหน่อยแต่ว่า นี่เป็นคำสั่งเสียจากพ่อแม่ของเธอ เข้าใจพวกเราด้วยนะ
อืม เข้าใจแล้ว
ส่วนนี้ก็เป็นหน้ากากของพ่อเธอ ที่พ่อเธอเคยใช้ทำงาน มีทั้งเครื่องดักฟัง เครื่องเปลี่ยนเสียง และชิปฝังระเบิดไว้ในกรณีที่เธอเผลอพูดข้อมูลขององค์กรเรานะ แต่ไม่ต้องห่วง แค่ไม่พูดออกมาก็ไม่มีปัญหาหรอก ที่ฉันบอกเธอทุกอย่างแบบนี้ เพื่อให้เธอตัดสินใจนะว่าจะทำงานต่อจากพ่อเธอจริงๆไหม
ถ้าลูอิสตั้งใจทำงาน จะไม่โดนทิ้งให้อยู่คนเดียวใช่ไหม
พวกเราจะช่วยเธอเอง ไม่ว่าจะเรื่องเงิน หรือเรื่องสนับสนุนต่างๆทุกอย่าง
ฉันผ่าตัดเส้นประสาทของเธอใหม่ ตอนนี้เธอจะมีภาวะ CIPA หลังจากวันนี้เป็นต้นไป เธอต้องบำบัดร่างกายกับหมอทุกวันนะ เอาล่ะลูอิส เธอรู้สึกยังไงบ้าง เจ็บบ้างหรือเปล่า
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เธอเจ็บบ้างหรือเปล่า
ไม่เจ็บเลย
เป็นยังไงบ้างลูอิส
อืม ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้สึกเจ็บแล้ว แต่ก็ต้องเช็คร่างกายตนเองตลอดเวลา เพราะยังไงเวลาเธอมีแผล ก็ต้องใช้เวลารักษาเท่ากับคนอื่นๆแบบคนทั่วไป เข้าใจหรือเปล่า
ลูอิสจะตายหรือเปล่า
ฉันจะเตือนด้วยความเป็นห่วงนะ เธอก็ยังตายได้เหมือนคนปกติ เพราะงั้นถึงบอกว่าต้องรีบทำแผลเวลาได้แผลมายังไงล่ะ
เป้าหมายของพวกเราเนี่ยคือต้องทำลายองค์กรมาเฟียนั้นทิ้งไปซะ ที่พ่อของลูอิสฝากลูอิสไว้กับบ้านมาเฟียนั้นมีเหตุผล เพื่อที่จะตีสนิทกับลูกสาวหมอนั่น และรีดข้อมูลทุกอย่างเท่าที่ได้ พวกเราจะได้ทำงานง่ายขึ้น พ่อของลูอิสคิดไว้หมดแล้ว แค่ทำตามที่หมอนั่นบอกไว้ก็พอ เธอก็เป็นพนักงานใหม่ที่ต้องดูแลลูอิสสินะ เรื่องแค่นี้ก็ควรรู้เอาไว้นะ
เอาล่ะ ที่นี่คือบ้านพักใหม่ของเธอกับฉันนะ หลังจากนี้ฉันจะดูแลเธอเอง ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะ
ฉันไม่อยากทำลายไอจังไปด้วยนะ
ฮะ ว่าไงนะ
นี่ เราช่วยไอจังออกมาจากพวกมาเฟียนั่นไม่ได้เหรอ
อ่า เธอได้ยินแล้วสินะ ตอนนั้นน่ะ เรื่องนั้น ฉันจะลองถามหัวหน้าดูแล้วกัน อีกอย่าง เธอเองก็ยังเป็นเด็กอยู่เลย ฉันเข้าใจเธอนะ แต่ว่าเราต้องแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ได้ ฉันจะสอนเธอเองตั้งแต่ต้น ยังไงซะ ฉันก็มาเพื่อดูแลเธอทุกเรื่องอยู่แล้ว นี่เป็นงานของฉันเหมือนกัน <laughs> ลูอิสคงไม่ได้ใจร้ายที่จะทำให้งานของคนอื่นพังใช่ไหมล่ะ อืม มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว สมแล้วที่เป็นลูกคนบ้างานแบบนั้น งั้นวันนี้เรามาเรียนภาษากันเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาเรียนเรื่องการป้องกันตัว ส่วนวันต่อไปค่อยเรียนเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารดีไหม